Hi anybody สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องของน้องเล็กเกกานิวส์นะคะ วันนี้น้องเล็กเกกานิวส์มาในหัวข้อของฝากใจ อี พี ที่ สิบหก ประจำวันที่ ห้า เดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเป็นเรื่องจนได้ กัดไม่ปล่อย แผ่นดินไหวในใจโจ๊ก ต้องมาเจอ After Shocks น่าจะหลายครั้งนะคะ ต้องรอติดตามดูต่อไปว่าจะสิ้นสุด After Shock ที่เท่าไหร่นะคะ สงสัยท่านบิ๊กโจ๊กต้องร้องเพลงนี้แล้วล่ะค่ะ จะได้เข้ากันเข้ากันนะคะ โลกหนอ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ทั้งที่โจ๊กมีใจรักงานเหมือนดังจะเกลือ ก็เป็นเรื่องอีกจนได้นะคะ กรรมจริงๆ ไม่จบไม่สิ้นสักที มันเป็นเอียงกระเดียกระดอ คือจังบ่จบบ่สิ้นจักเถื่อแท้ละ เรื่องเก่าคราวหลังตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหำพูนน่ะ ก็ยังเอามาเชื่อมมาโยงเป็นประเด็นจนได้ คือมากัดกันบ่ปล่อยแท้ละเนาะ คนได้นี่ บ่แม่นลูกหมาน้อย ฮ้องเอ็งเอ็งเอ็ง เกาเกากอโตด เกาทำอะไรผิดนักหนานะ ทำไมถึงทำกับเกาแบบนี้ เกากอโตขายกอเกานะ ดีกังนะนะนะดีกังนะ เกาไม่ไหวแล้วนะ ชาติที่แล้วบิ๊กโจ๊กเพิ่นเอาเอียงใส่บาตรพระเนาะ ชีวิตชาตินี้คือจังมาเป็นจังซี่ละเนาะ เป็นแต่อีตนเพิ่นเด้เนาะ เรื่องเก่าคราวหลังแท้ๆก็ยังขุดมาเป็นประเด็นอีกจนได้ เดี๋ยวไปฟังบิ๊กโจ๊กเพิ่นเว้าก่อนเนาะ ใน มือที่เพิ่นไปรับปริญญาตรีที่ ที่เพิ่นเรียนจบนิติศาสตร์นะคะ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อหลายปีก่อนก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ หลังจบบิ๊กโจ๊กพูดแล้วนะคะ
ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับนะที่ผม มารับปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตนะครับนะจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับนะในระดับปริญญาตรีนะครับก็ ถามว่าทำไมถึงจบ การศึกษานี้นะครับนะ ทำไมถึงย้อนกลับมาเรียนปริญญาตรีครั้งหนึ่งนะครับก็ในช่วงที่ผมเนี่ย ถูกย้ายไปอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนะผมก็อาศัยเวลาช่วงว่างช่วงนั้นนะมาเรียนภาคค่ำนะถามว่ามาเรียนเพื่ออะไรครับก็เพื่อจะ พัฒนาตัวเองนะฮะก็ย้อนกลับมาเรียนปริญญาตรีใหม่นะฮะเพื่อจะอัปเดตความรู้ตัวเองนะครับนะก็เนื่องจากก็ผมเห็นว่าตัวเองเนี่ยผมเองเนี่ยมีอายุราชการหลายปีนะครับนะอย่างน้อยในช่วงที่ผมไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสองปีนะครับเต็มๆเนี่ยนะผมก็อาศัยเวลาช่วงนั้นในการพัฒนาตัวเองนะฮะเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยได้เขาเรียกว่า ได้ได้ได้ reskill อ่ะนะฮะได้ reskill ได้ upskill นะครับการที่ผมมาเรียนปริญญาตรีนิติศาสตร์เนี่ยนะฮะผมก็ไม่ได้เรียนแข่งกับใครนะครับเพราะแข่งกับใครก็สู้น้องไม่ได้นะฮะแต่ว่า เรามาเรียนเพื่อเราจะได้มาทบทวนความรู้ที่เราจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับนะแล้วก็ พอกลับมารับราชการเนี่ยเราจะได้เอาความรู้คดีอาญาความรู้กฎหมายเหล่านี้มาสั่งคดีในฐานะเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะเพื่อที่จะมีความแม่นมีความคมนะครับนะในการทำงานร่วมกับทีมงานได้แล้วก็เอาความรู้เหล่านี้มาช่วยประชาชนนะครับมันก็จะทำให้ผมทำงานได้เร็วขึ้นนะได้ชาร์ปขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมจบมาเมื่อปีที่แล้วนะครับนะความจริงแล้วเนี่ยผมจะต้องรับปริญญาตั้งแต่ปีที่แล้วนะแต่ปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจาก ผมดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ติดภารกิจงานเยอะนะครับนั้นก็เลยเลื่อนมาขอรับในปีนี้นะครับนะวันนี้ก็ เป็นวันหนึ่งที่ผมดีใจนะครับนะที่ได้มีโอกาสมาเป็น เป็นเป็นเรียกว่าเป็นเป็นลูกศิษย์เป็นเป็นบัณฑิตในรั้วจุฬานะครับนะก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับที่เราได้เรียนมาโดยใช้เวลาสองปีกว่านะครับนะก็จะได้เอาความรู้เหล่านี้ไปทำงานในชีวิตประจำวันเพราะว่าชีวิตประจำวันของผมก็คือตำรวจงานเพื่อประชาชนนะครับที่ต้องอยู่กับคดีถ้าเรามีความแม่นมีความถูกต้องเราก็สามารถอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนได้วันนี้สิ่งที่คนไทยทั้งประเทศเขาต้องการเนี่ยก็คือความยุติธรรมความโปร่งใสนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่เรามีความรู้มีความเข้าใจนะครับแล้วสำคัญว่าวันนั้นคือทำให้ผมเนี่ยเจออาจารย์ดีๆเยอะอาจารย์ที่เก่งๆเยอะอาจารย์ที่อยู่ในตำราผมสมัยเป็นนักเรียนล้อมหลวดอยู่ที่นี่เกือบทั้งหมดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นทำให้เรามี มีความรู้จักอาจารย์มี connection เพิ่มมีอะไรก็โทรปรึกษาอาจารย์ได้อันนี้คือความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ความรู้เนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับนะก็สามารถเรียนได้ก็ถึงมีคำพูดบอกว่า เมื่อเรา ยามว่างก็ต้องมา upskill กันนะครับเพราะว่าเราจะได้มีทักษะ แม่นยำขึ้นมากขึ้นนะครับ
เห็นบอกว่าปีนี้นอกจากรั้ว รั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว ท่านก็รับปริญญาเอกด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ผมก็ปีนี้ผมรับสองปริญญานะครับนะทีนี้อาจจะสงสัยว่าทำไมผมรับเยอะความจริงแล้ว อีกสักสองอาทิตย์เนี่ย ผมก็ไปรับปริญญาเอกนะฮะที่มหาวิทยาลัยมหิดลอีกครั้งหนึ่งนะครับใน สาขา วิชาอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมนะครับนะก็เป็นก็เหมือนกันก็เป็นเป็นก็เป็นงานที่ตรงกับอาชีพผมนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพของผมก็คือหนึ่งกฎหมายสองอาชญาวิทยาก็คือเราต้องรู้นะว่าทฤษฎีต่างๆเหล่านี้ในการใช้กับในการ ควบคุมคนในการรู้จักพฤติกรรมคนร้ายต่างๆในการรู้จักพฤติกรรมคนต่างๆนะครับเราก็ใช้ใช้พูดง่ายว่าเราจะได้เรียนรู้ทั้งหลักรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์นะก็สามารถทำให้เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างผมเนี่ยถ้าผมไปเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็คงไม่ได้นะครับนะเพราะผมต้องเรียนแบบนี้นะครับเพื่อจะ ทำให้การพัฒนาตัวเองเนี่ยมีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอีกสองอาทิตย์เนี่ย ผมเนี่ยจบปริญญาเอกมหาวิทยาลัยมหิดลเมื่อสัก สองสามปีที่แล้วนะครับนะแต่ว่า ก็ไม่มีก็ไม่ช่วงช่วงทำงานหนักนะเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไม่มีเวลาไปรับก็เลยกราบเรียนขอความเมตตามหาวิทยาลัยขอเลื่อนมาก็เลยปีนี้ก็เลยรับสองปริญญานะครับนะแต่สำคัญนะครับผมต้องเรียนว่า ปริญญาเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งนะครับนะแต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือการปฏิบัตินะการเราต้องนำไปสู่การปฏิบัติให้ได้ไม่งั้นความรู้ที่เรามีเนี่ยจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับเราต้องเอาความรู้นี้ไปสู่การปฏิบัติการปฏิบัติเพื่ออะไรครับเพื่อนำไปสู่การ บริการประชาชนการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนนะครับ
แผ่นดินที่เคยสั่นไหวในใจของบิ๊กโจ๊กเมื่อสองสามปีก่อนยังจำกันได้ไหมคะ ที่บิ๊กโจ๊กถูกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกไปจะค้นบ้านในตอนเช้าตรู่ที่บิ๊กโจ๊กเดินออกมาทั้งที่ยังสวมชุดนอนอยู่ ความร้อนระอุคุกรุ่นอยู่ใต้พื้นพิภพแรงไหวสั่น มันสะเทือนเลื่อนลั่นไปถึงสตช.จนทำให้โต๊ะเก้าอี้หลายตัวโดยเฉพาะโต๊ะเก้าอี้ไซส์ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆบิ๊กๆบางตัวต้องล้มกลิ้งกรกกรกกรกแตกหักพังจนนำมาใช้งานอีกไม่ได้ทุกอย่างก็เปลี่ยนสภาพไป แต่ช่างซ่อมบำรุงจะนำกลับมาซ่อมแซมจนดูเสมือนใหม่และแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมจนทำให้เจ้าของโต๊ะเก้าอี้ตัวนั้นและอุปกรณ์สำนักงานทุกอย่างได้กลับไปนั่งไปใช้งานได้เหมือนเดิมและอาจจะแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าเดิมก็อาจจะเป็นไปได้นะ ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งสรุปว่าช่างซ่อมบำรุงจะสามารถซ่อมแซมให้เสมือนใหม่และแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมได้หรือไม่ ก็ตั้งตารอดูกันต่อไปว่าช่างซ่อมบำรุงของตึกสตช.จะซ่อมได้หรือไม่ได้ ต้องให้เวลาช่างเขาได้ลงมือทำเสียก่อน อย่าเพิ่งรีบไปสรุปว่าช่างเขาซ่อมไม่ได้แล้ว และเจ้าของเก้าอี้ตัวนั้นก็ต้องไปซื้อไปหาเอามาใหม่ แต่ซื้อแล้วจะนำเอาไปตั้งไว้ที่บ้านหรือที่ไหนก็แล้วแต่เขา เพราะมันเป็นเงินของเขาเป็นสิทธิ์ของเขา ประชาชนคนอย่างเราๆก็ทำได้แค่เฝ้ารอดู และใครจะหัวเราะชอบใจหรือจะเศร้าสลดใจ เพราะรู้สึกเสียดายที่ทั้งโต๊ะเก้าอี้และเจ้าของโต๊ะเก้าอี้ตัวนั้นต้องระหกระเหินออกไปหาที่อยู่ใหม่ที่สังกัดใหม่ตามแต่ใจจะชอบ เพราะที่ผ่านมาเขาได้สู้สุดใจสุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดชอย่างเต็มที่แล้ว เต็มความรู้ความสามารถหมดไส้หมดพุงแล้ว เมื่อซ่อมไม่ได้ก็ต้องยอมรับกับความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเองบ้าง ทำไมในเมื่อตนได้ทำงานทุกอย่างอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถทุ่มเทจนสุดใจสุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วเช่นเดียวกัน แต่เมื่อตะเกียกตะกายไปถึงฝั่งฝันไปถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้ไม่ได้ ก็ต้องยอมรับสภาพและปล่อยวางกับมัน เพราะมันเป็นหนทางเดียวที่จะกระทำได้ ขืนดิ้นรน ทนสู้ต่อไป อาจจะต้องเจ็บทั้งตัวทั้งหัวใจ อย่างแสนสาหัสสากรรจ์ จนเป็นแผลเวอะไปทั้งตัว ดังนั้น ปล่อยวาง ทำใจ ปลง กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น และทบทวนดู ถ้าหากเราผิดจริงก็นิ่งเสีย อย่าไปทำให้ตัวเองต้องเจ็บมากไปกว่านี้ แต่ถ้าหากเราไม่ผิด เราเป็นผู้บริสุทธิ์ก็จงหยุดเถอะ อย่าสู้ต่อเลยนะคะ ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ และเฝ้ารอวันที่ความจริงจะปรากฏ และเมื่อวันนั้นมาถึง เราจะยืนได้อย่างสง่าผ่าเผย สง่างาม แสงออร่าและรัศมีแห่งความดี จะส่องสว่างระยิบระยับรอบๆตัวเรา เหมือนกับเจ้าเงาะที่ถอดรูป กลายเป็นเจ้าชายผู้สง่างาม และมีแต่คนคอยชื่นชม ส่วนคนที่คิดร้ายทำลายเขา เขาก็จะต้องรับกรรมตามที่เขาได้ก่อเอาไว้อย่างแน่นอน ในเมื่อวันนี้ไม่ใช่วันของเรา จังหวะแห่งโชคชะตาอาจจะไม่ดี ไม่ราบรื่น ก็ อย่าเพิ่งฝืนสู้ไปนะคะ รังแต่จะเจ็บตัวเจ็บใจไปเปล่าๆ ไม่มีใครดอกที่จะหนีกฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำของตนไปได้ ช้าหรือเร็ว สักวันก็ต้องเจอเจอ สักวันมันก็ต้องมาถึง ปล่อยให้บุญและกรรมทำหน้าที่ของมันไป อย่าใจร้อน ควรทำใจให้ผ่อนคลายและสงบ ไม่ร้อนรุ่มเหมือนไฟสุมทรวง แล้วเมื่อถึงเวลาทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกฎแห่งกรรม และการกระทำของตน ชัยชนะแห่งความดีงาม และความยิ่งใหญ่ในความดีที่ตนได้สร้างมาสั่งสมมา มันจะเกิดและปรากฏขึ้น ให้ใครๆได้รับรู้ได้ดูได้เห็น และจะนำมาซึ่งเกียรติยศและชื่อเสียงแห่งตน และวันนั้นจะเป็นวันที่ตัวเราได้แสดงให้ใครๆได้รู้ได้เห็นว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ในทุกข้อสงสัยทุกข้อกล่าวหาของสังคมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ จงเฝ้ารอวันนั้น ไม่ว่าจะกี่แผ่นดินไหว ไม่ว่าจะกี่อัฟเตอร์ช็อค ก็ทำอะไรเราไม่ได้ แม้แต่เศษเสี้ยวของผงธุลีที่ปลายเล็บ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด ความดีจะเป็นเกราะทองที่คอยปกป้องและคุ้มครองตัวเรา ให้รอดพ้นจากทุกเหตุทุกเพศภัย และอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีสิ่งใดที่จะมาแตะต้องและทำร้ายทำลายเราได้ อีกอย่างไม่ว่าสังคมจะตราหน้าเราว่าอย่างไร แต่ตัวเราใจเราที่รู้ดีที่สุด แต่เพียงผู้เดียวว่าเรานั้นได้กระทำผิดตามที่สังคมกำลังสงสัยหรือกำลังรุมด่าประณามเราหรือไม่อย่างไร เราเท่านั้นไม่ใช่ใครที่ไหนที่รู้ดีที่สุดแต่เพียงผู้เดียว
คือจริงๆแล้วเนี่ยผู้การเคยบอกแล้วนะว่าเอาย้อนกลับไปนิดหนึ่งก่อนว่าตอนนี้เนี่ยโจ๊กเขายังมีสองหนทางที่จะได้กลับมารับราชการในเรื่องวินัย ถ้าหากว่าเขาร้องต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมแล้วถ้าเขาชนะเขาก็ได้กลับมาถ้าเกิดเขาไม่ชนะเขาก็ยังสามารถที่จะฟ้องศาลปกครองสูงสุดได้อีกถ้าศาลปกครองสูงสุดเขาชนะเขาก็มีสิทธิ์กลับมารับราชการได้อันนี้ทางเรื่องวินัยแต่คราวนี้ทางเรื่องอาญาที่เขาถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินและการพนันมินนี่ถ้าน้องฟังดีๆถ้าบิ๊กโจ๊กจะกลับมาได้ต่อเมื่อ ศาลแผนกคดีทุจริตสูงสุดต้องพิพากษาว่าโจ๊กไม่ผิด เมื่อไม่ผิดแล้วโจ๊กก็สามารถที่จะกลับมารับราชการได้แต่ต้องไม่เกินปีเจ็ดสี่ คราวนี้สิ่งที่น้องถามว่าบิ๊กโจ๊กมีมรสุมมาอีกสามลูกสี่ลูกห้าลูกอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยอีกสองลูกมันยังไม่ปรากฏ ไอ้ปรากฏไอ้อีกสองลูกที่น้องบอกเนี่ยยังไม่ปรากฏแต่ตอนที่น้องถามที่น้องบอกว่าบิ๊กโจ๊กเจอมรสุมสามลูกถูกต้องไหมอ่าคราวนี้เนี่ย ไอ้สองลูกมันก็ยังเป็นพายุที่ยังไม่ก่อตัวแต่พายุลูกแรกที่ก่อตัวแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่อง เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการสอบปริญญาตรีที่จุฬา ตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่า มันมีการเอาข้อสอบของคณะนิติศาสตร์ของจุฬาภาคพิเศษเอาออกมา ตอนนี้มีตัวละครที่ถูกดำเนินคดีแล้วสามคนก็คือด็อกเตอร์ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เอาข้อสอบ ออกมา จะโกงหรือไม่โกงโดยวิธีใด เราก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงแต่มันมีการ ทุจริตคือนำเอกสารข้อสอบออกมาจากห้องสอบ ก็ถือว่าเป็นความผิดทางอาญา แล้วก็คนที่ถูกกล่าวอ้างว่าด็อกเตอร์คนนี้ที่มีความสนิทสนมกับบิ๊กโจ๊กเนี่ย ก็ถูกออกหมายจับแล้วก็ไปมอบตัวแล้วว่าในข้อหาว่านำเอกสารข้อสอบออกมาโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กสองคน ก็ชิงเข้าไป ให้การต่อพนักงานแล้ว คราวนี้ จะเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กหรือไม่ ต้องรออีกภายใน สามสี่ วันนี้ ผู้การได้ข่าวว่า ทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจเนี่ยที่ออกหมายจับอาจารย์คนนี้ด็อกเตอร์คนนี้ จะทำหนังสือ ทำเป็นหมายเรียกนี่นะเป็นหนังสือหมายเรียกเนี่ยไปยัง บิ๊กโจ๊กแล้วก็ ทนายความ อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นพายุลูกนี้เนี่ย
อืม
ก็ต้องรอติดตามอีก สามสี่ วันว่า จะมีหมายเรียกให้บิ๊กโจ๊กกับทนาย ของบิ๊กโจ๊กเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่หรืออะไรที่มีส่วนเกี่ยวพันกับเรื่อง ไอ้ขโมยข้อสอบเนี่ย มาให้การเมื่อไหร่แต่พายุอีกสองลูกเนี่ย ผู้การว่าถ้าคาดการไว้ก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นเกี่ยวกับ ผลของปปช ที่ปปชดำเนินคดีบิ๊กโจ๊กเกี่ยวกับเรื่องเว็บการพนันแล้วก็ ฟอกเงิน คิดว่าคงจะเป็นพายุลูกที่สองหรือลูกที่สามมาอีกก็เป็นไปได้ แต่ผู้การยืนยันเลยว่าคิดว่าพายุลูกแรกที่น้องถาม ก็เกี่ยวกับเรื่องเอาข้อสอบออกจากห้องสอบ และน้องเข้าใจนะถ้าเป็นเรื่องจริงตอนนี้ต้องถือว่า บิ๊กโจ๊กเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ถูกต้องไหมเพราะว่ายังไม่รู้ว่าบิ๊กโจ๊กไปเกี่ยวพันกับแก๊ง ขโมยข้อสอบหรือไม่ อาจจะมีส่วนเกี่ยวพันก็ได้หรือไม่มีส่วนเกี่ยวพันก็ได้แล้วก็เรื่องนี้บิ๊กโจ๊กก็ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหา เพียงแต่ผู้การได้ข่าวว่าเขาอาจจะมีหมายเรียกให้บิ๊กโจ๊กมาให้การก็เป็นไปได้อันนี้ผู้การถือว่าน่าจะเป็นพายุหนึ่งลูกที่น้องถามครับผมถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ยไอ้พายุลูกที่สองลูกที่สามเป็นยังไง แต่ลูกที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงก็ตายแล้ว ถูกต้องไหมไอ้ลูกที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเอาข้อสอบออกมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงและบิ๊กโจ๊กมีส่วนเกี่ยวพัน อันนี้ก็ คิดว่าก็เหนื่อยแล้ว แล้วก็โอกาสรอดก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะเนื่องจากว่าถ้าเป็นจริงตามข่าวและเป็นจริงตามที่ด็อกเตอร์แล้วก็สื่อบางสำนักออกมาเนี่ยมันหลักฐานชัดเจนเพราะอะไรเพราะหลักฐานชัดเจนเพราะเนื่องจากอะไรเพราะมันมันมีการสอบจริงแล้วก็ไอ้ข้อสอบอันนั้นก็มีชื่อของของบิ๊กโจ๊กด้วยลักษณะทำนองนี้นะครับแต่ผู้การบอกนะถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็เหนื่อยแต่ตอนนี้อะไรอะไรเราก็ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงจริงๆเพราะฉะนั้นบิ๊กโจ๊กก็ยังขณะนี้ยังบริสุทธิ์อยู่ แต่เมื่อใดถ้าข้อจริงฟังเป็นยุติได้ว่าบิ๊กโจ๊กได้กระทำความผิดจริง แค่ลูกเดียวก็ตายแล้ว มันจะทำให้ลูกอื่นๆเนี่ยพัดแรงขึ้นพายุจะก่อตัวรุนแรงขึ้นคนก็จะมองยังไงยกว่าไม่ว่าจะเป็นคดีที่อยู่ในปปชหรือคดีอะไรเขาจะดูแล้วโอ้โหไอ้คนคนนี้ มันเป็นยังไงพฤติการเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงถูกต้องไหมคือจะเรียนน้องนะว่า ว่าตำรวจจะรักหรือไม่รักจะฆ่าบิ๊กโจ๊กจะเลื่อยขาบิ๊กโจ๊กอะไรก็แล้วแต่ จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานบิ๊กโจ๊กประชาชนรู้ว่าบิ๊กโจ๊กมีผลงานอย่างไร แต่ผู้การจะเอา ทีเด็ดเลยเรียกกันว่า ถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำงานทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ ไม่มีแผล ไม่มีสะเก็ดไม่มีอะไร ใครจะเกลียดใครจะรักใครจะโค่นใครจะเลือกขาเลื่อยขาเก้าอี้ได้ไหมเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะถ้าบิ๊กโจ๊กจะจบชีวิตด้วยตนเองหมายความว่า จบยุติบทบาทข้าราชการ บิ๊กโจ๊กต้องอย่าไปโทษใครต้องโทษตัวเอง ถ้าตัวเองขาวสักอย่าง บริสุทธิ์สักอย่างใครทำอะไรได้ เพราะฉะนั้น บาปบุญคุณโทษมีจริง ทำอะไรแล้วอย่าไปโทษคนอื่นน่ะถ้าตัวเองไม่เปิดช่องไม่ยื่นขาไปให้เขาเอาเลื่อยมาเลื่อยก็เลื่อยไม่ได้เพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายก็คือว่าถ้าบิ๊กโจ๊กทุกเรื่องถ้าบิ๊กโจ๊กบริสุทธิ์ ไม่เคยมีแผลไม่เคยมีสะเก็ดใครก็จะชอบหรือไม่ชอบ ก็ ทำอะไรบิ๊กโจ๊กไม่ได้ แต่ผู้การอยากอยากจะตอบว่า ตำรวจส่วนใหญ่บาง คนที่ไม่ชอบบิ๊กโจ๊กเขาดูว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย โตเร็วเกินไปกระโดดข้ามหัวคนนั้นหัวคนนี้นั่นล่ะมันก็อาจจะเกิด การหมั่นไส้ของ พี่น้องหรือว่าเพื่อนตำรวจด้วยกันได้ แต่ถ้าบิ๊กโจ๊กขาวสักอย่าง บริสุทธิ์สักอย่างใครก็ทำอะไรไม่ได้ น้องจำผู้การไว้อย่างหนึ่งนะไม่จำเป็นต้องบิ๊กโจ๊กอาจจะบิ๊กไหนก็แล้วแต่ ถ้าทำโดย ไม่ขาวมีแผลแล้วสักวันหนึ่ง ทำไปกะบาปบุญคุณโทษกรรมก็มีจริงเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษใคร จะจะรอดหรือไม่รอดชีวิตจะจบแค่นี้หรือไม่ก็อยู่ที่การทำตัวของตัวเอง ที่ประชาชนเชื่อมั่นบิ๊กโจ๊กเนี่ยบางทีเขาไม่มองในด้านลบของบิ๊กโจ๊กเขามองในแง่บวกในด้านบวกของบิ๊กโจ๊ก น้องก็รู้ผู้การก็เคยบอกอยู่แล้วว่า ระดับ ผู้บัญชาการผู้ช่วยผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการผบตรการทำงาน ไม่มีใครทำงาน ได้ดีและชัดเจนเท่าบิ๊กโจ๊ก ไอ้นั่นน่ะคือประชาชนเขาดู แต่ในด้านลบส่วนด้านลบไอ้นั่นในด้านบวกเมื่อประชาชนเขาดูในเรื่องการทำงานเขาไม่ดูในด้านลบของบิ๊กโจ๊กเขาก็จะเชียร์บิ๊กโจ๊กเชียร์บิ๊กโจ๊กตลอดเพราะว่าบิ๊กโจ๊กทำงานอะไรแล้วค่อนข้างจะสำเร็จ และเขา present ผลงานเป็นเขาให้ข่าวเป็นเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะเหมือนกับ เอางี้ล่ะประชาชนจะดูในแง่บวกของบิ๊กโจ๊กแต่ไม่ดูในแง่ลบของบิ๊กโจ๊กในแง่ลบของบิ๊กโจ๊กคืออะไรในแง่บวกคือผลงาน ในแง่ลบคืออะไรถูกดำเนินคดีไม่ว่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินเกี่ยวกับเว็บคอมนันมินนี่เกี่ยวกับเรื่องไอ้ข้อสอบนี่อีกและหรือคดีอะไรก็แล้วแต่ประชาชนเขามองข้ามในด้านลบเขาไปมองด้านบวกด้านเดียวคือผลงานนี่แหละก็คือทำให้ประ, ประชาชนเนี่ย ค่อนข้างจะเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวบิ๊กโจ๊กถูกต้องประชาชนก็จะมองในแง่ดีเพราะตอนนี้ทุกคนก็อาจจะคิดว่าบิ๊กโจ๊กถูกกลั่นแกล้ง แต่ว่าสักวันหนึ่งเมื่อศาลได้พิพากษาลงโทษแล้ว และศาลสุดท้ายได้พิพากษาลงโทษแล้วว่าบิ๊กโจ๊กได้กระทำความผิดจริง วันนั้นแหละประชาชนก็จะ ค่อยๆจะเชื่อมั่นบิ๊กโจ๊กน้อยลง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 เพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าขณะนี้บิ๊กโจ๊กยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ จนกว่าศาลจะพิพากษาว่าโจ๊กได้กระทำความผิดเมื่อนั้น ประชาชนก็จะมีความคิด ไปในทำนองลบกับบิ๊กโจ๊กอย่างแน่นอน
ไม่มีใครหนีกรรมไปได้ดอกหนา เร็วหรือช้าก็ต้องพบประสบหมาย อย่าล้อเล่นเห็นสนุกต้องทุกข์ใจ กรรมของใครเตรียมใจรับกลับคืนมา